สวัสดีค่ะนักเรียนครูชื่อครูสุวรรณาวิเศษวัฒนรังสีนะคะเป็นครูประจำชั้นป .4/2 สอนวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมวิชานี้แบ่งออกเป็นกลุ่ม3สาระนะคะก็คือสาระพุทธศาสนาเศรษฐศาสตร์และภูมิศาสตร์ เรามาเริ่มเรียนสาระพุทธศาสนาเลยนะคะ มาดูตัวชี้วัดค่ะ ตัวชี้วัดนี้คือ อธิบายความสำคัญของพุทธศาสนาในฐานะที่เป็นรากฐานของวัฒนธรรมไทยนะคะทีนี้มาดู คำถามกัน ความสำคัญของพุทธศาสนามีความสัมพันธ์กับการดำรงชีวิตประจำวันอย่างไรนะคะ นักเรียนดูรูปภาพประกอบไปเลยนะคะเราจะเข้าใจ ในรูปภาพเนี่ย ตั้งแต่เช้ามาเลยก็มีการทำบุญใส่บาตรกันในสังคมชาวพุทธนะคะที่นับถือศาสนาพุทธเนี่ยหรือพุทธศาสนิกชนก็จะทำบุญใส่บาตรกันตอนเช้านะคะเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้ล่วงลับไปแล้วพอทำบุญใส่บาตรเสร็จก็จะมา โรงเรียนนะคะมีการกราบไหว้ครูนะคะเพื่อทำความเคารพอันนี้ก็คือรากฐานของการ กราบไหว้พระ พุทธรูปและพระสงฆ์นั่นเองนะคะการไหว้ครูบาอาจารย์การไหว้ทำความเคารพกันนะคะ มาถึงไหว้ทำความเคารพเสร็จก็ เข้าแถวเคารพธงชาติสวดมนต์ก็สวดมนต์เพื่ออะไรเพื่อให้เกิดสมาธิ แน่วแน่ในการเรียนนะคะเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ กลับถึงบ้านก่อนนอนก็มีการ สวดมนต์ นึกถึงคุณพระรัตนตรัยให้จิตใจสงบนอนหลับสบายไม่มีกังวลนะคะ สรุปก็คือการดำเนินชีวิต ประจำวันมีความสัมพันธ์และเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาจนไม่สามารถที่จะแยกออกจากกันได้เลยนะคะต่อไปเป็นสาระเศรษฐศาสตร์นะคะก็มีตัวชี้วัดคือ จำแนกความต้องการและความจำเป็นในการใช้สินค้าและบริการในการดำรงชีวิตนะคะ มาดูความหมายของแต่ละคำเลยค่ะผู้ผลิตก็หมายถึงผู้ที่นำวัตถุดิบมาผลิตโดยผ่านกระบวนการ ทาง โรงงานอุตสาหกรรมนะคะทางเครื่องจักรเครื่องมือแล้วก็ออกมาเป็นน้ำ มะเขือเทศ ที่บรรจุกล่องออกมาตามรูปนะคะ เพื่อให้ผู้ผลิตเนี่ยได้ผลกำไรมากๆยิ่งขึ้นนะคะเขาก็ต้องคิดต้นทุนราคาให้เรียบร้อยต่อไป มาถึงผู้บริโภคผู้บริโภคก็คือผู้กินผู้ใช้สินค้าและบริการนะคะ เช่น ในฐานะผู้ซื้อหรือลูกค้านี่อยู่ในกลุ่มผู้บริโภคผู้โดยสาร ก็เป็นผู้บริโภคบริโภคอะไรก็คือใช้ยานพาหนะนั่นเองนะคะมาดูผู้ชมนะคะ ผู้ชมเนี่ยก็คือชมจากทางตาและฟังทางหูเกิดความสุขความเพลิดเพลินนะคะและ ผู้บริโภคที่ดีต้องมีการ ใช้ ความรู้ของตัวเองพิจารณาให้รอบคอบก่อนที่จะบริโภคอะไรก็ตามต้องตัดสินใจเองว่าเงินในกระเป๋าเราพอไหมที่จะซื้อสิ่งของอันนี้จะใช้สิ่งของอันนี้อันที่หนึ่งนะนั่นเกี่ยวกับเรื่องเงินหรือรายได้อันที่สองก็คือต้องคำนึงถึงความจำเป็นด้วยว่าจะเป็นมากน้อยแค่ไหนนะคะสรุปก็คือ ผู้บริโภคต้องตัดสินใจบริโภคสินค้าด้วยความไตร่ตรองรอบคอบนะคะต่อไป สินค้าก็คือสินค้าที่ผู้ผลิตผลิตออกมามีอยู่หลากหลายตามท้องตลาดนะคะไม่ว่าจะเป็นสบู่ดินสอเสื้อนักเรียนชุดนักเรียนของกินของใช้ต่างๆอันนี้ง่ายนะคะนักเรียนไม่ซับซ้อนอะไร ต่อไปถึง การบริการการบริการก็คือการให้ความสะดวกสบายแก่ผู้มาใช้บริการโดยที่ ใช้ความรู้ความสามารถเฉพาะตนนะคะการบริการจะต้องมีความเสียสละความอดทนและมีความเมตตากรุณานะคะมีเหตุผลนะคะอันนี้คืออาชีพการบริการ นะคะสรุปก็คือ การบริการ จะต้องใช้ความรู้ความสามารถเฉพาะตัว นะคะและมีคุณธรรมก็คือ มีความเสียสละอันดับหนึ่งนะคะทีนี้ต่อมาดู อันนี้คือตลาดก็คือศูนย์กลางการค้าขายสินค้า ระหว่างผู้ผลิตและผู้บริโภคนั่นเองเป็นการแลกเปลี่ยนสินค้ากันภายในตลาดนะคะ โอเคค่ะสรุปก็คือ การเลือกซื้อสินค้าและบริการ ต้องคำนึงถึงรายได้และความจำเป็นในการใช้สินค้าและบริการนั้นนะคะต่อไปสาระภูมิศาสตร์มีตัวชี้วัดเหมือนกันนะคะ ก็คืออธิบายความสัมพันธ์ของลักษณะทางกายภาพกับการดำเนินชีวิตของคนในชุมชนนะคะ มาดูลักษณะทางกายภาพคือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรือเป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวเรานะคะทีนี้ สิ่งแวดล้อมเนี่ยแบ่งเป็นออกเป็น2ชนิดใหญ่ๆก็คือ สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติก็คือเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ2สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ เกิดจากฝีมือมนุษย์ทั้งนั้นเลยเช่นตึกเฟอร์นิเจอร์รถไฟฟ้าเสื้อผ้าที่ใส่นะคะ ทีนี้สิ่งแวดล้อมยังแบ่งออกเป็น3ประเภทใหญ่ๆก็คือ1สิ่งแวดล้อม ทางธรรมชาติอันนี้ก็คือได้แก่ภูเขาน้ำตกชายหาดทะเล หิมะ นะคะทะเลสาบพวกนี้เกิดจากธรรมชาติไม่มีมนุษย์เข้ามาแทรกแซง ใช้ในการสร้างนะคะต่อมาอันที่2สิ่งแวดล้อมทางวัฒนธรรมก็คือขนบธรรมเนียมประเพณีความเชื่อต่างๆที่คนในแต่ละพื้นที่ เชื่อถือยึดถือปฏิบัติติดต่อกันมานั่นเองนะคะ ต่อมา สิ่งแวดล้อมทางสังคมก็คือ เป็นลักษณะของสิ่งก่อสร้างนะไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนที่อยู่อาศัยถนนหนทางสะพานชุมชนต่างๆนะคะรวมเรียกเป็นสิ่งแวดล้อมทางสังคมนะคะสรุปก็คือลักษณะทางกายภาพที่แตกต่างกันในแต่ละพื้นที่มีผลต่อการดำเนินชีวิตที่หลากหลายแตกต่างกันไปนะคะ อันนี้ก็จบ สาระสังคมทั้ง3สาระนะคะ นักเรียนต้องทำแบบฝึกหัด ในชีทที่ได้รับไปด้วยนะคะ และพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ